คำสั่ง fill นะครับ จะอยู่ที่นี่ ก็คือเราต้องมี boundary ให้เขา การจะมี boundary ก็คืออย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นเราจะวาด surface เป็นรูป อะไรก็แล้วแต่สมมติเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่ สมมติรูปนี้ อันนี้คือกรณีของรูปปิดนะครับคำว่า boundary ก็คือขอบเขต พอเรามีขอบเขตที่ชัดเจนเสร็จเรียบร้อยเนี่ย พอเราคลิก boundary ปั๊บ มันก็จะ fill ให้เลย เป็น surface รูปนั้นๆเลย อันนี้คือกรณีการใช้ fill กรณีที่1นะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือ ในกรณีที่เราวาดรูปแล้วอย่างเช่นมี Surface อยู่1แผ่นนะครับมี Surface อยู่1ชุด ในกรณีที่เราอยากจะทำการ fill ปิด ตรงบริเวณนี้เราจะเห็นว่าอ๋อ ตรงส่วนนี้ต้องมีเส้นกั้นอยู่เส้นหนึ่งครับ เราก็ใช้เส้นตรงต่อไปเงี้ยเส้นตรง จากนั้นเราก็ fill 1 2 3 4ก็จะสามารถ fill ปิดส่วนที่เราต้องการได้นะครับ ใช้2วิธีด้วยกัน